สวัสดีค่ะ วันนี้เจอเจอกับน้องเพลงเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ พี่ๆค่ะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานจากการลงคลิปนะคะนี่ วันนี้นะคะน้องเพลงจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้อีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะนี่น้องเป็น Toyota Camry นะคะพี่ๆ สองจุดห้า จี ราคา แปดแสนแปดพัน บาทค่ะพี่ๆผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่เป็นรถปี สองพันสิบแปด เนาะ นี่ไมล์หลักแสนต้นๆค่ะพี่ๆขา มาดูในส่วนของโฉมหน้าของน้องกันก่อนนะคะพี่ๆขาน้องจะได้เป็นโฉมหน้านี่ สวยๆแบบนี้เลยกระจังหน้านะคะพี่ๆขาสีดำนี่ได้ตัวโลโก้ Toyota นะคะเป็นโครเมียมอยู่ จุดกึ่งกลางของรถนะคะนี่ ส่วนตัวไฟนะคะน้องได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะพี่ๆขาโคมไฟไม่มีคราบเหลืองกันเลยนี่ ใหม่ๆกันเลยพี่ๆขามาพร้อมไฟตัดหมอกให้สวยๆแบบนี้เลย นี่ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ๆขาน้องเพิ่งเข้ามาสดๆใหม่ๆเลยพี่ๆนี่ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกให้แบบนี้เลย ในส่วนของโฉมหน้าของน้องนะคะก็จะได้เป็นเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึงสองจุดกันเลยนี่หนึ่งจุดนะคะพี่ๆขา จุดที่สองนะคะนี่ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะคะพี่ๆราคา แปดแสนแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนี่คุ้มมากๆเลยไมล์หลักแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะพี่ๆขาน้องเป็นสีขาวเนาะ จะได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆขา ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะดูที่ล้อกันก่อนพี่ๆขายางเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสีเส้นดอกยางหนาๆแน่นๆดำๆแบบนี้เลยนี่ตัวยางยังเงาๆอยู่เลยนะคะพี่ๆขาเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสีเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ขอบยางตัวนี้น้องจะอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะคะแม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานเลยค่ะนี่ แม็กเดิมโรงงานสภาพสวยเท่มากๆเลยพี่ๆขาสำหรับน้องคันนี้นะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะพี่ๆขาน้องได้เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกมาเนาะกระจกเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยตัดกับสีดำนะคะพี่ๆขา สวยมากๆเลย ในส่วนของ รอบๆตัวรถนะคะแต่งโครเมียมให้รอบคันเลยกระจกนะคะเป็นฟิล์มเดิมโรงงานของ Toyota ค่ะพี่ๆขา สวยมากๆเลย เบ้ามืออ่าเบ้ามือนะคะน้องเป็นโครเมียมนะคะนี่ เป็นโครเมียมนะคะสวยมากๆนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะน้องจะได้เป็นแผงประตูสีดำแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะแต่งด้วยแถบโครเมียมแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วย ปุ่มเปิดปิดกระจกนะคะพี่ๆค่ะ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าจะเป็นออโต้ด้วยนะคะนี่ เป็นออโต้นะคะพี่ๆขาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะพี่ๆขา นี่อย่างที่น้องเพลงบอกนะคะ เบื้องต้นนะคะ คือรถมือสองแนะนำให้แกะเม็ดอาร์คดูก่อนนะคะ พี่ๆว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะคะ เคยชนข้างชนหน้ามาหรือเปล่านะคะ นี่ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ น้องเพลงอยู่ที่เสรีไทยสาขาสี่แยกตาปานนะคะ พี่ๆขา เสรีไทยสาขาสี่แยกจะอาตาปานจะจอดเป็นรถตู้ค่ะพี่ๆค่ะ รถตู้รถครอบครัวนะคะ แล้วก็จะมีรถเก๋งค่ะ เก๋งอีโคคาร์เก๋งเล็ก เก๋งกลาง เก๋งใหญ่นะคะ พี่ๆค่ะ นี่ ส่วนรถอ่ากระบะที่พี่ๆเห็นนะคะ พี่ๆขานี่ คันนี้รอปล่อยอยู่ค่ะพี่ๆนี่ สวยมากๆเลย เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เหมือนกันนะคะ พี่ๆขามาไวไปไวมากๆเลยนี่ ลูกค้าจับจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสาร อ่าอนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เร็วมากๆเลย นี่ มารีวิวกันต่อนะคะ พี่ๆขานี่ให้ดูเม็ดอาร์คกันแล้วนะคะ พี่ๆนี่ดูตัวน็อตกันบ้างค่ะ เดิมๆโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยการแกะแงะเปลี่ยนใหม่แน่นอนนะคะ ดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคะ พี่ๆขานี่มีช่องเก็บของเก็บเอกสารให้นะคะ พี่ๆจะเก็บของใช้ส่วนตัวหรือว่าเอกสารอ่า เกี่ยวกับตัวรถก็ได้นะคะนี่ คอนโซลด้านหน้านะคะ แต่งแถบไฟให้สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆขาเป็นไฟสีน้ำเงินเนาะนี่สวยมากๆเลย นี่คอนโซลด้านหน้าทรงสปอร์ตมากๆพี่ๆขา ดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะพี่ๆน้องจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยแถบสีน้ำตาลแบบนี้เลย แล้วก็ตัดเย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลค่ะพี่ๆขาเบาะสภาพใหม่มากๆนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนค่ะพี่ๆนี่สีจริงจะเข้มกว่าในกล้องนะคะพี่ๆสีจริงของรถก็คือสภาพใหม่มากๆเลย น้องเพลง confirm เนาะ นี่แล้วก็อ่าด้านล่างนะคะพี่ๆขานี่ จะเป็นแถบโครเมียมนะคะพี่ๆแต่งแถบโครเมียมนะคะ เป็นตัวอักษรแคมรี่นะคะพี่ๆขาภาษาอังกฤษเนาะสวยๆกันเลย เดี๋ยวให้ดูในห้องโดยสารฝั่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ พี่ๆขานี่ ปุ่มเปิดปิดกระจกนะคะ พี่ๆขาเป็นออโต้ทั้งหมดเลย ด้านหลังก็เป็นออโต้นะคะ พี่ๆขาแผงประตูนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยค่ะ นี่ในส่วนของเบาะนะคะ พี่ๆขา เบาะด้านหน้าจะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ พี่ๆขาด้านข้างเนาะ แล้วก็จะมีตัวแอร์ให้ด้วยค่ะ พี่ๆขานี่ ตัวแอร์นะคะ พี่ๆขาสภาพใช้งานได้ปกติเลยไม่ต้องกลัวผู้โดยสารด้านหลังร้อนเลยเนาะ นี่ แผ่นยางรองเท้านะคะ พี่ๆขาสภาพใหม่ๆกันเลยกล้องอาจจะมืดนิดนึงเนาะ นี่สภาพใหม่ๆกันเลยพี่ๆขาแผ่นพรมแผ่นยางรองเท้านะคะน้องเพลงรับประกันอ่าไม่มีเชื้อราแน่นอนค่ะพี่ๆเพราะว่ารถไม่ได้จมน้ำมาเนาะ ดูในส่วนเบาะด้านหลังกันบ้างพี่ๆขานี่ เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันพี่ๆขาเป็นเบาะหนังเหมือนกันเนาะแต่งด้วยแถบ อ่าสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขาเป็นเบาะสี่สิบหกสิบเนาะกว้างมากๆเลยเบาะไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนค่ะพี่ๆขานี่น้องเพลงนั่งให้ดูเลย เบาะกว้างมากๆเลยพี่ๆขา แน่นๆกันเลยนะคะ นี่ สภาพเพดานตัวรถนะคะพี่ๆขาแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานกันเลยเนาะ แล้วก็น้องจะได้ในส่วนของซันรูฟด้วยพี่ๆขานี่ทันสมัยมากๆเลย สวยมากๆนะคะพี่ๆขาได้ในส่วนของซันรูฟด้วยนะคะในราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แปดแสนแปดพัน บาทนะคะพี่ๆขา นี่รับประกันไม่มีการชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะพี่ๆขาใครสนใจทักบ้านเขียวน้องเพลงมาได้เลยนี่ เดี๋ยวอ่าบ้านเขียวนะคะพี่ๆขาแล้วก็เบอร์โทรติดต่อเนาะน้องเพลงจะใส่ไปให้นะคะพี่ๆขาหนาด้านล่างคลิปนะคะ นี่ดูบ้านท้ายน้องกันบ้างนะคะพี่ๆขาบ้านท้ายน้องเหมือนกันเลยน้องจะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึงสี่จุดกันเลยพี่ๆขาใครยังขับรถไม่เก่งขับรถไม่ถนัดนะคะพี่ๆขาน้องเพลงแนะนำเป็นคันนี้เลยนี่ สวยด้วยนะคะพี่ๆขาราคาดีด้วย เดี๋ยวดูในส่วนของอ่า บั้นท้ายของน้องกันต่อนะคะพี่ๆนี่น้องจะ มี กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะพี่ๆขาคุ้มมากๆเลย คุ้มมากๆเลยนะคะพี่ๆขาด้านหลังนะคะมีตัวโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมเนาะ Toyota Camry นะพี่ๆนี่ เดี๋ยวให้ดูห้องเก็บสัมภาระนะคะพี่ๆสภาพใหม่มากๆเลยน้องเพลงยังไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลยนะคะพี่ๆขาสำหรับ ห้องเก็บสัมภาระของน้อง Camry คันนี้นะนี่ สภาพใหม่มากๆเลยพี่ๆขา นี่ ด้านล่างนะคะพี่ๆขา ก็จะมีเป็นอุปกรณ์มาให้นะคะพี่ๆขาอุปกรณ์การช่างนะคะนี่ ครบกันเลยทีเดียวพี่ๆคุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะพี่ๆขา นี่กระจกเดิมโรงงานของ Toyota เนาะมีตัวโลโก้ Toyota ติดอยู่ตรงกระจกรถนะคะพี่ๆขาเบ้ามือโครเมียมค่ะ นี่ ดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนนะคะพี่ๆขา แผงประตูนะคะพี่ๆนี่ จะมีปุ่มล็อกกระจกนะคะพี่ๆนี่พี่ๆขามีปุ่มล็อกกระจกนะคะในส่วนของปุ่มเปิดปิดกระจกจะเป็นออโต้ทั้งหมดเลย นี่ สวยทันสมัยมากๆพี่ๆขาแล้วก็คันนี้จะได้ในส่วนของ อ่าระบบ push start นะคะพี่ๆขาพวงมาลัย multifunction ค่ะนี่ทั้งสองฝั่งเลย สามารถรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงเพลงได้นะคะพี่ๆขานี่ มีหลายฟังก์ชันมากๆเลยพี่ๆขา เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพใหม่มากๆ แล้วก็ได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนค่ะพี่ๆขาเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะนี่ เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะพี่ๆขาทันสมัยมากๆเลย แล้วก็จะได้ในส่วนของอ่าเบรกมือไฟฟ้านะคะพี่ๆขา น้องเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ คอนโซลตรงกลางก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ค่ะ นี่ แต่งด้วยลวดลายสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะทันสมัยมากๆเลยเนาะ นี่มีซันรูฟให้ด้วยใครสนใจนะคะพี่ๆขา อ่าทักหาน้องเพลงได้เลยที่บ้านเขียวเนาะเดี๋ยวน้องเพลงจะอ่าใส่ไว้ให้ในด้านล่างคลิปนะคะพี่ๆขา นี่ ย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งนะคะ Toyota Camry สองจุดห้า จี ราคา แปดแสนแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ไมล์หลักแสนต้นๆ พี่ๆขาคุ้มมากๆนะคะ ในราคานี้ ใครสนใจติดต่อน้องเพลงได้เลยค่ะ พี่ๆขาหรือโทรด่วนก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า เนาะ นี่สำหรับวันนี้น้องเพลงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆขาส่วนคลิปถัดไปน้องเพลงจะรีวิวเป็นรถอะไรรบกวนพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ